จองวัดวันคุมเมืองกา เข้ามาตัวสภาพจอง สุกเฉาหมุมมอง คำไรมาประมาณ อิมห้าปีหกปีแล้วนะ ต้นหมากเป้า เหมือนตั้งต้นเล็กๆแต่เมื่อเร็วได้ต้นใหญ่นะ ต้นหมุนนมีก็ไม่ดัง ต้นไม้หมักมก เหมือนตั้งเนี่ยมันตายเลยเมื่อนะเพราะว่าเมื่อเร็วได้ตายแล้ว อันนี้ตั้งเหนือหางวัด ที่เราเคยต่อมาขังที่ไหนครับ เขาเคยต่อมาขังกัน